มือนกับว่าต้นเพิ่นยังบ่ใหญ่ยังบ่สมบูรณ์ลูกก็บ่ทันได้ใหญ่แต่ว่าปีนี้สมบูรณ์มาก ปีหน้าจะบำรุงมากๆ <laughs> เพิ่นบ่ฝาดอะค่ะโลถ้าอยู่อันนี้เพิ่นสิโลประมาณแปดสิบบาท แต่ว่าของหนูมันหกเจ็ดต้นมีแต่ไว้กินซื่อๆค่ะ หวานหวานมันจะหวานมันถ้ามะขามเทศอันทั่วไปมันจะติดฝาดแต่ว่าอันนี้คือหวานมันอย่างเดียว แทบจะไม่ติดฝาดเลยพี่เพนแต่ว่าหนูบ่ได้บำรุงคือปล่อยหญ้ากับหญ้าธรรมชาติเลย แต่ว่าเพิ่นอยู่ริมน้ำต้นเพิ่นทันได้สมบูรณ์เนาะมะขามเทศมันบ่คือมะขามไอ้พุทราพุทราปีแรกต้นเพิ่นสมบูรณ์เพิ่นก็คือออกหน่วยเก็บได้เลย อันนี้ปีที่สองที่สามนี่ล่ะ ต้นก็ใหญ่อยู่นะ เพิ่นสิโน้มไปทางต้นไม้แต่ปลูกมาบ่เคยตัดบ่เคยแต่งเพิ่นก็ไว้ซิมมันปีที่แล้วอ่ะหน่วยบ่ทันได้ใหญ่ปานใดแต่ว่าปีนี้สมบูรณ์ดีค่ะ หนูจะห่อแต่ฝั่งพุ่นกับลูกชายฝั่งนี้บ่ได้มาห่อมีแต่นกกินน่ะอย่างเงี้ยมะขามเทศข้อเสียของมะขามเทศคืออั่นถ้าหน่วยเขียวจะมองบ่ค่อยเห็นเดี๋ยวมาคือยังบ่ค่อยมีแต่ว่านกกินหลายแฮงนกกินหมดแล้วมื้อนี้เลยย่างเรามาเบิ่ง <laughs> มันมันบ่ได้หลายขนาดนั้นค่ะ พี่พี่เพนอันนี้แบบว่าหนูมีหกเจ็ดต้นแต่ว่ามันบ่พอส่งดอก <laughs> แต่ว่ากำลังพอกิน แบบว่าอั่นเก็บไว้พอได้ฝากผู้เฒ่าจั่งซี้แหมค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยมันหลายๆก่อนเด้อเพราะว่าปีนี้บ่ได้บำรุงเพิ่นบ่ได้ใส่หยังเลย อยู่ใกล้ต้นฝรั่งก็คือได้อาศัยฝุ่นนำฝรั่งไว้โอกาสหน้าปีนี้มันหนูบ่ได้ห่อบ่ได้เตรียมพร้อมหยังเลย แต่ว่าเพิ่นดกแฮงโหดกสมบูรณ์ ลูกใหญ่ไม่มีติดฝาดเลยนะ ถ้าบำรุงแฮงสิหวานกว่านี้จ้ะไว้โอกาสหน้านะ อันนี้บ่ได้ห่อเลยเพิ่นก็สิมีราน้ำค้างเพราะว่าอั่นมื้อวานมื้อก่อนนี่ราขาวบ่แม่นราน้ำค้างดอกฝน ฝนตกแฮงแฮงตกจะตกเทื่อเดียวจนว่าน้ำท่วมไร่นาจ้ะพี่เพ็ญตกหนักมากตั้งแต่ห้าทุ่มยันตีเกือบตีสี่น่ะตีสามตีสี่น้ำจนหงไร่นาเต็มเลย วันนี้วันที่สองน้ำยังเต็มอยู่เลยพาไปเบิ่งนี่อันนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย ลูกแบบว่าบ่ได้บำรุงเพิ่นก็สิบ่ค่อยอันนี้ปานใดค่ะ แต่นี้ก็เก็บได้แล้ว นี่เนี่ยนกกิน นกกินไปแล้วธรรมชาติล้วนๆนี่ ถ้าเฮาบำรุงอิหยังหน่วยเพิ่นก็สิสมบูรณ์กว่านี้ ใส่แค่อั่นปุ๋ยฮอร์โมนบำรุงบ่ได้เฮ็ดหยังยากอัน เพราะว่าฮอดยามหน่วยเฮาก็คือห่อฝนมาเร็วมาก ที่จริงอั่นข่าวว่าฝนสิมาตั้งแต่วันที่สามถึงสิบห้าใช่ไหมพายุ ฝนได้แต่ข่าวทางอื่นว่าอั่นฝนแฮงคักแฮงคัก ฝนแห้งลมแห้ง ก็เลยว่าถ้าฝนแห้งลมแห้งหลวงปู่เพิ่นบ่ให้มาบ้านเฮา อันยามมื้อแลงลมแบบปั่นป่วนนึกว่าจะตกมื้อก่อนมื้อก่อนนี่ล่ะค่ะ ปั่นป่วนโอ้ถ้ามาแบบนี้อั่นหลวงปู่สิให้มาจั่งซี้มันอันตรายบ่ตกอีหลีบัดนี้เดึกๆมานอนหลับแล้วทางลงมาแบบฟ้าบ่ฮ้องบ่หยังทางตกแบบงามๆมื้อวานนี่น้ำเต็มให้นาเลยเด้อันนี้ถือว่าลดลง บางปีนะนายังบ่มีน้ำหลายปานนี้ค่ะ หนูต้องใช้น้ำแบบโซลาร์เซลล์ฝนตกครั้งแรกนี่มื้อที่สองน้ำยังหลายอยู่เลย แบบดินอิ่มน้ำแห้งสิไหมคะนี่น้ำแม่โบต้าเป็นหน้าข้าวเหนียวให้นี่เป็นให้ข้าวเหนียว ขอบคุณพี่เพชรหลายๆ แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำโซลาร์เซลล์นะ โซลาร์เซลล์เต็มสางมะกอกเลย ฝั่งนู้นจะเป็นต้นพุทราพูนมะขามเทศหนึ่งต้นสองต้นสามต้นอยู่ตรงนู้น นี่ประมาณหกเจ็ดต้นนี่แหละค่ะไปปีหน้าเพราะว่าอันปีนี้ให้ต้นเพิ่นใหญ่ซื่อๆสองปีบำรุงให้ต้นใหญ่นี่อันนี้ก็อันนี้จะมันยังไม่ค่อยหวานถ้าเพิ่นแดงอาจจะหวาน หวานมันมันชวนทำให้ชวนกิน ติดฝาดแบบติดฝาดบ่ซ้ำพุทราซ้ำติดฝาดนิดเดียว ใช่ค่ะ วันนี้ฝนมาเร็วแล้วก็มาดีเพิ่นบอกว่าถ้าแหกดีก็คือฝนดี ฝนงาม ฝนบ่มีพายุบ่มีลม อันนี้จะได้ห่อ จะไปเอาแก้วมาห่อโอ้ลูกนี้ มื้อนั้นถือถุงมามาพอถุงก็เลยห่อโอ้ลูกนี้สวยมากห่อใบตองไว้ถือฝนแต่ว่าบ่ถือน้ำเนื้อใสมากเดี๋ยวแกะดูก่อน เอ๊ะถ้าลูกแดงๆแบบนี้จะหวานมาก หวานหวานมันทำกินแล้วท้องบ่อืดจ้ะ กินแล้วท้องก็จะไม่อืด เอฟ ซี ลุงป้าขอบคุณค่ะ พี่เพนไม่ต้องจอด